การเลยพี่
แม่อยากชมแบบบัมบัมกันหน่อย
โอ้ยพี่หนูอยากเต้นด้วยแหละ
อ่า
บัมบัมหน่อย
จ้า
พี่ชนครับ ขอเพลงรักข้ามคลองหน่อยพี่ เฮ้จ้าเฮ้เฮ้ บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนีหัวสะพานจนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีมามามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
อ่า
ปั๊บ
ไป
ไปเอ้ยเอ้ย
อ้าว
เอ้ย
อ้าวอ้าวเฮ้ย
เอ้ย
มึงบัมอะไรของมึงนะมันไปทางเดียวกันนะ
เอาอีเหี้ยมึงท่านไหนข้างไหนเนี่ย
ข้างนู้น อุ้ย
เอาใหม่พี่ชนเอาใหม่
อ้าว
อ้าว
ไป
อ้าว
เอ้ยเอ้ย
อ้าว
เอ้ย
ไอ้บ้า
เอาอีเหี้ยมึงข้างไหนแน่เนี่ย
กูจะตัดข้างนู้นว่ะ
ไม่ได้ดูกันเลย
พี่ชนเอาไป ไอ้พร้อมนะ ไป
อ่ะอ้าว โอ้ชีวิตพวกมึงสองคนเนาะ
อีควายเอ้ย
จะเจอกันไหมวันเนี้ย
มันจะเจอกันไหมเนี่ย
คนสลับกันดิ
มึงซ้ายกูขวา
โอเค
โอเคไหมพี่ชนอีกรอบหนึ่ง
ไป
ไปเอ้ยเอ้ย
เออเยี่ยมยอดจ้าเออ
โอ้ย เมาว่ะเมา
โอ๊ย
กินเหล้าเหรอ
กูไม่ได้เมาเหล้า
ดูกัญชา
ไม่
แล้วมึงเมาอะไร
เมาปีอีเหี้ยเลยเนี่ย แม่ดูวันหลังแล้วกันบั๊มไม่ไหวแล้ว